การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองที่ดี มีระเบียบวินัย พระราชดำรัสสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล สรุปผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา ตามแบบข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการ ประจำปีงบประมาณ 2565 นางภรดีอารีสนั่น ผู้อำนวยการกศน.อำเภอดอนจาน กศน.อำเภอดอนจานตั้งอยู่เลขที่ 113 หมู่ที่ 4 ถนนทุ่งมนสะอาดชัยศรี ตำบลดอนจาน อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีบุคลากรใต้บังคับบัญชาทั้งสิ้น 17 คน ประกอบด้วยข้าราชการ 3 คน ครูอาสา 2 คน ครูกศน.ตำบล 7 คน ครูสรช. 5 คน และจ้างเหมาบริการ 1 คน องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการปฏิบัติงาน ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง นางภรดีอารีสนั่น ได้ปฏิบัติหน้าที่โดยใช้ความรู้ความสามารถ และวิสัยทัศน์ในการบริหารด้วยความวิริยะอุตสาหะ และอุทิศเวลาให้กับงานในหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างศรัทธาและความเชื่อมั่นให้กับทุกฝ่าย และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชา ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา 1.2 มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย 1.3 มีการพัฒนากระบวนการเรียนรู้และปฏิบัติการสอน การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลและประเมินผล โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 1.4 มีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา การนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้และปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง 1.5 มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน เพื่อควบคุมมาตรฐานและพัฒนางานด้านการสอนให้มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง 1.6 มีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎระเบียบ นโยบาย และหลักบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายที่กำหนด ในด้านการบริหารงานวิชาการ มีการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ในรูปแบบส่งเสริม สนับสนุน และการบริหารงานบุคคล พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา นิเทศ ติดตาม กำกับดูแลมาตรฐานและการประเมินผล การดำเนินงานสถานศึกษา ในด้านการบริหารงานบุคคล มีการสร้างขวัญและกำลังใจคณะทำงาน บุคลากรให้สามารถปฏิบัติงานได้เต็มศักยภาพ โดยใช้ระบบคุณธรรม ด้านการบริหารงานทั่วไป มีกระบวนการที่มีส่วนร่วมกับครูบุคลากรผู้เรียน โดยกำหนดเป้าหมายและกลยุทธ์ในการให้บริการจัดทำแผนและโครงการที่เกี่ยวกับการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีองค์กรนักศึกษา เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผลเพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน นางภรดีได้นำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เช่น นวัตกรรม Live Worksheet Active Learning Line และ Google Form มีการเรียนรู้ผ่าน YouTube PowerPoint เป็นต้น มีการประเมินความพึงพอใจของผู้เรียน มีการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน โดยใช้ระบบ Google Form 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีนโยบายกลยุทธ์และเครื่องมือ นวัตกรรมเชิงรุก ในการแก้ไขปัญหา พัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพของผู้เรียน เพื่อให้การบริหารจัดการศึกษา บรรลุวัตถุประสงค์ตามนโยบายแห่งรัฐ 3.2 ได้ดำเนินการกำหนดกลยุทธ์การจัดทำสารสนเทศ แผนปฏิบัติการ เช่น การใช้โปรแกรม Google Meet และ Zoom Cloud Meeting ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ นางภรดีได้สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ให้กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้องกับชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรมอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ได้ประสานความร่วมมือกับชุมชนและภาคีเครือข่าย เช่น การนำกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน การร่วมจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจ ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถในทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา การขับเคลื่อนการจัดการศึกษา เข้าร่วมการพัฒนาเกณฑ์ชี้วัดการประเมินผลการปฏิบัติงาน Performance Agreement ในรูปแบบ Google Meet ส่วนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย 1. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการทดสอบระดับชาติ NNET ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 คิดเป็น 71.61% ผ่านเป้าหมายขั้นสูง 2. จำนวนผู้เข้าสอบวัดผลปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 คิดเป็น 84.86% 3. จำนวนร้อยละของผู้เข้าสอบ NNET ทั้งหมด คิดเป็น 96.25% นางภารดี อารีสนั่น ขอจบการนำเสนอสรุปผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ